กองทัพผสมรัฐว้าหรือกองทัพสหรัฐว้าภาษาอังกฤษ United Wa State Army เป็นกองทหารที่มีฐานที่มั่นอยู่ในบริเวณที่เรียกว่ารัฐว้าในพม่า ผู้นำก็คือเป้ายัวเสียง เป็นหน่วยงานติดอาวุธของพรรคผสมรัฐว้า ปัจจุบันได้รับการสนับสนุนจากทหารพม่าให้ทำสงครามตัวแทนกับกองทัพรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึก กลุ่มนี้ถูกจัดให้เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2546 ต่อมาเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2548 ทางการสหรัฐอเมริกาได้ถือว่าเครือข่ายของเวยเซียกัง และกองทัพรวมรัฐว้า เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งค้าทั้งเฮโรอีนและยาบ้า การวางกำลังเป้ายัวเสียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพผสมรัฐว้า กองทัพผสมรัฐว้าตัวย่อก็คือ UWSA มีกองพลจำนวน 5 กองพลที่ประจำการตามแนวชายแดนไทยพม่า กองทัพผสมรัฐว้ามีกำลังพลประจำการ 30,000 นายและมีกำลังเสริมอีก 10,000 นายถือเป็นกลุ่มที่ประกาศหยุดยิงที่ใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่ง เงินเดือนรายเดือนอยู่ที่ 60 หยวนหรือประมาณ 7.5 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น กองทัพผสมรัฐว้าปะทะกับกองทัพไทยในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2545 การจัดหาอาวุธตามรายงานของ Jane's Intelligence Review เมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2551 จีนได้กลายเป็นแหล่งอาวุธหลักของกองทัพผสมรัฐว้า โดยแทนที่แหล่งอาวุธจากตลาดมืดแบบดั้งเดิมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นไทยและกัมพูชา การถ่ายโอนอาวุธไปยังกองทัพผสมรัฐว้าจากจีนจะดำเนินการจากระดับสูงสุดในปักกิ่ง ในปีพุทธศักราช 2544 เจนรายงานว่ากองทัพผสมรัฐว้าได้จัดหาขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแซม HN-5N จากจีนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพื้นที่ใกล้ชายแดนไทย ซึ่งมีรายงานว่ามีห้องปฏิบัติการสำหรับการผลิตยาบ้า 40-50 แห่ง ที่ใช้ผลิตขีปนาวุธดังกล่าว ในเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2557 เจนยังรายงานอีกว่ากองทัพผสมรัฐว้าได้จัดหาขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ FN-6 เพื่อมาแทนที่ HN5N ที่ใช้งานซึ่งกองทัพสหรัฐว้าได้ปฏิเสธในทันที นอกจากนี้ยังเป็นคนกลางระหว่างผู้ผลิตอาวุธของจีนและกลุ่มกบฏอื่นๆในพม่าในปีพุทธศักราช 2555 การสนับสนุนจากจีนเพิ่มขึ้น จนถึงจุดที่สามารถจัดหายานเกราะเช่น ปืนจู่โจม PTL-02 ขนาด 6x6 ที่พบเห็นในปางคำ เมื่อวันที่ 29 เมษายน ปีพุทธศักราช 2556 เจนรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์มิว MI-17 หลายลำซึ่งติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ TY-90 ได้รับการส่งมอบให้กับกองทัพผสมรัฐว้าโดยจีน ข้อกล่าวหาดังกล่าวถูกปัดตกโดยจีน แหล่งข่าวทางทหารไทย แหล่งข่าวชาติพันธุ์อื่นๆของพม่า และกองทัพผสมรัฐว้าเอง ในปีพุทธศักราช 2558 เจนรายงานว่าสมาชิกกองทัพผสมรัฐว้าถูกถ่ายภาพขณะฝึกซ้อมกับปืนใหญ่วิถีโค้งไท96 ขนาด 122 มิลลิเมตร และ ATGM HJ-8 ของจีน รายงานของเจนในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2551 ระบุว่า UWSA ได้หันมาผลิตอาวุธเพื่อเสริมรายได้จากการค้าอาวุธและยาเสพติด และเริ่มสายการผลิตอาวุธขนาดเล็กสำหรับ AK-47 นโยบายการเกณฑ์ทหาร กองทัพผสมรัฐว้าหรือ UWSA กำหนดให้มีผู้ชายอย่างน้อยหนึ่งคนในแต่ละครัวเรือนที่รับราชการในกองทัพผสมรัฐว้า หรือหน่วยงานของรัฐว้า ครอบครัวขนาดใหญ่ต้องจัดหาผู้ชาย2คนให้กับกองทัพหรือหน่วยงาน